ว่า
อ่าครับช่องเสริฐมหาไทยวันนี้พาลูกสาวมาเที่ยว
เดินเข้าไปใกล้กับอย่างเช่นน้องเหยี่ยวแบบนี้นะที่ไม่มีกรงล้อมรอบนะ
อ่าอะไร
อาจจะต้องอยู่ประมาณสัก
เดินไนท์เซ็นเตอร์พระรามเก้าวันนี้ก็
ห่างสัก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งเมตรประมาณนี้นะอยู่ห่างๆจากกรงสักนิดนึงค่ะเพราะถ้าอยู่ใกล้เกินไปหรือชะโงกหน้าเข้าเกินไป
โชว์พวก อียิปต์ มันจะประมาณนี้ ครับอ่า ไป สตัง
ความตกใจที่เขา
อยากให้หัน
เข้ามาได้เข้ามาข้างใน
จะมาปะทะเขาหรือว่าประมาสู้เขานะเขาอาจจะบินใส่แล้วก็จิกได้
สตังเข้าไปข้างใน
เพราะว่าปากเขาค่อนข้างแหลมมากๆนะคะ
อ่ามาดูอะไรก่อน
หรือจะเป็นในกรงนกก็ดีค่ะ
อันนี้คืออะไร
นกค่อนข้างที่จะมีเล็บนะ
ให้อาหารน้องมาก
อะไรนะ
แหลมมากๆเช่นเดียวกัน
อยากให้อาหารน้องมาก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหาให้ไปดูใกล้ๆ
ค่ะใครอยากจะให้มาเกาะแขนนะคะ
ไปดูดิ
นี่ไงอาหารน้อง
ขอเป็นเกาะไหล่แทนแล้วกันถ้าเกาะแขนบางทีจิกเนื้อโดยตรงอาจจะทำให้เกิดแผลนะคะได้ง่ายเพลิดเพลินในดินแดนอียิปต์โบราณของเราเดี๋ยวช่วงเวลาสักประมาณ
เออไปสตังมันนี่ไป ครับมาดูนี้ต่อครับเออเนี่ยเออมาดูนี่ลูกไป
เที่ยงครึ่งหรือว่า
นี่อันนี้ลูก
สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะมีนะคะโชว์สุดพิเศษจาก
เด็กชอบ นี่ลูกอะไร อ๋อน้ำสวยมากเลย
ชาวอียิปต์โบราณนะคะสาวๆคลีโอ
อ่ามาดูนี่
เหมือน
นี่นี่เขาเรียกอะไรเนี่ย
พัตราเขาจะมาระบำการแสดงให้กับทุกท่านเนี่ย
อะไรฟาลาโอ้โหนี่เห็นไหม
ได้รับชมกันตลอดทั้งวันทั้งสามช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะบ่ายสองครึ่งแล้วก็สี่โมงครึ่ง
เออสวย ไปดูอื่นไปต่อครับนี่คืออะไรดูนี่
อยากจะมาถ่ายรูปกับพี่เขาด้วยรวมถึงพี่ด้วยนะก็สามารถมาถ่ายกันได้นะคะ
มันคืออะไรวะเนี่ย โอ้โหบ๊ายบายชอบไหมลูก
แล้วก็เพลิดเพลินกับกิจกรรมที่เราจัดให้กับนะคะ
อ๋อเดี๋ยวพ่อจะไปลงยูช่อง
ชอบตัวเล็ก
ยูทูบ พ่อ
ลอส
ด
กับดินแดนอียิปต์โบราณนั่นเองค่ะ
ู ดูไป
และวันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการซื้อสินค้า
ไปนั่นอันนั้นต่อไป เดินหน้าไปอีก
ต่อไปจะเป็น
หรือว่าใช้บริการ
เออ
อะไร
ช้อปปิ้งที่ไหน
เขาเรียกอะไรวะ
นะจะเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองหรือว่าพาน้องๆไปเรียนพิเศษที่
เออ
อุ้ยน้องพ่อช่วยถ่ายกล้อง
สถาบันกวดวิชา บริเวณชั้นสามก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ happy กันนะคะ
เออยุบเนี่ย ไปไปดูที่ไปดูสัตว์อื่นต่อ
จะนะคะเดินทางกลับบ้านนะก็อย่าลืมค่ะทุกครั้งที่นี้
ปึ๊บ อันนี้คืออะไรเอ้าหายไปไหนอ่ะ
นะคะหากท่านเดิน
อ่ามันหลบแล้ว
เดินทางกลับบ้านก็พกเครื่องติดตัวด้วยแล้วกันเพราะว่าช่วงนะเย็นๆ
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะเดิน
ด้วย
มันหายไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่
สุขกับการช้อปปิ้งหรือว่าใช้บริการ
เอาล่ะครับไปดูอูฐ
นี่อูฐยักษ์
โอ้นี่นานๆทีนะครับดูอูฐ เดี๋ยวทำยกขึ้นไปคือ อูฐ คือ ไปตั้งดูอื่นต่อดูเราดูปากนกแหลม นะครับพาลูกมาวันหยุด พาคนไหนว่างๆก็มาได้
นี่มีนกแก้วอีก ไม่เข้าใช่ไหม
ดูใกล้มาเดี๋ยวตังดูใกล้ชี้ เดี๋ยวจับเออเหมือนจะ
เขาห้ามห้ามทำอะไรน้อง
อ่าตัว
มันจะมันมันจะจิกได้
เราไปดูว่ามี โทษนะครับโทษครับ เอาตัวตัง ครับครับ ไปไปดูไปขอบคุณครับ ไปเราจะไปป้อนเอาตังไปเร็วๆพาพาตังมาป้อน
หลอด
อ๋อแครอท ไปดู โอ้โหมันชอบแครอทไว้ใช่ไหม เอาไหมไหม โอ้โหตังชอบไหม ตังชอบไหมเออชอบไอ้ตัวนอนแล้วบ๊ายบายหมดแล้ว นู่นอูฐอยู่นู่น อูฐไปอ่าก็ไปขอบคุณครับไป เฮ้ยป้อนนะครับ เออพาป้อนนะครับให้สตางค์มาป้อนเหยื่อ เอาไอ้ตัวอื่นบ้างดิ เออเอาตัวอื่นบ้าง
ไม่มีแล้ว
อ่าอ่าเดี๋ยวก่อนไป อ่าสตางค์ป้อนเรียบร้อยแล้ว ไปไปออกเอาออกลูกไป
อยากป้อนนี้
เอาลูกเขา ขอบคุณครับเอาให้พี่เขา ไปไปลูกไป
อยากป้อนอีกอ่ะโอ้โหนก
พอแล้วลูกพอแล้วให้คนอื่นเขาป้อนบ้าง อ่ะจับเลยลูกจับมาจับจับได้มันเราเราไม่ได้ไปทำอะไรมันเอาจับ นี่เราจับดูเห็นไหม เออเอาจับเออจับเออเออไม่ต้องกลัวมัน เออบ๊ายบายกู ดูหางมัน
หางยาวมาก
หางยาวไหมชอบไหม
เฮ้ยอยากอยากให้งูมันเลื้อยมาก
ฮะ
เอาเอาเอาแต่ตรงหัว
ตังตอนที่แรกเขาปล่อยให้ให้พาดคอได้แต่ตังไม่เอาตอนนี้อยากเอา งูเหลือม ตัวนี้ไอ้นี้ตังอันนี้งูมีพิษตังเนี่ยงูมีพิษ
เฮ้ยมีกระดูกด้วย
งูมีพิษ เขาเรียกงูอะไร โอ้ เออว่ะ
อะไรคะ
กลัวลูกแต่กลัว
โหยเนื้อมัน
ท้ายครับวันนี้ช่องเสริมมหาไทยพาลูกมาเดอะไนน์พระรามเก้าเขาเอาสัตว์เอ่อประเทศอียิปต์อะมาให้ดูที่มีอูฐมีอะไรทุกอย่าง พาลูกลูกชอบมากสตังชอบสตังเห็นช่องนี้ทำไงช่องนี้ทำไม
ชอบนกแก้ว กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดหัวใจให้ด้วย
อ๋อ เออช่องพ่อจะได้ปังๆใช่ไหมโอเค เมื่อกี้มันไม่ออกยอมออกมามันออกมาแล้ว มันออกมาแล้วโอ้โหมันเนี่ยเขาชอบกินถั่ว
มันไม่ใช่หนู มันเหมือนหนูมากแต่ว่ามันไม่ใช่หนู
เอาไปดับรุ่น สตังชอบอ่ะยังไงสตังไป บายบายพอแล้วครับวันนี้ช่องเสือมหาไทยเห็นช่องนี้ถูกใจกด subscribe กดถูกใจด้วยพาลูกสาวคนเล็กมาผ่อนคลายวันอาทิตย์วันหยุดก่อนจะเปิดเทอม นะครับก็มีก็แค่นี้แหละครับเราถ่ายบรรยากาศหน่อยนึง คือ bye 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 บรรยากาศน่าเที่ยวครับบางทีวันไหนว่างๆวันไหนวันนี้ไม่ได้ไปไหนมาได้ครับเดอะไนน์พระรามเก้า มาแค่นี้นะครับบ๊ายบาย